สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับ Coding for Kids by ครูหญิง การเขียนโปรแกรมบัตรคำสั่งใบงานที่ สี่ แล้วนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง โครงการ EISmst โรงเรียนสุขานารีค่ะ ภาระงานของเราครั้งนี้นะคะก็คือการเขียนโปรแกรมบัตรคำสั่งนะคะ ใบงานที่ สี่ แล้วค่ะ ใบงานนี้นะคะเราจะต้องพาเจ้าเป็ดน้อยเดินทางไปบ้านโดยเดินบนพื้นที่ระบายสีเท่านั้นนะคะเราจะทำงานบน Live Worksheet เพราะว่าเราเรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะนักเรียน อ่าคุณครูขอทบทวนบัตรคำสั่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ บัตรคำสั่งที่เราจะใช้มีบัตรคำสั่งเดินขึ้น บัตรคำสั่งเดินลง บัตรคำสั่งเดินขวา และบัตรคำสั่งเดินซ้ายค่ะ ทีนี้นะคะใบงานที่สี่ โปรแกรมต้องพาเจ้าเป็ดน้อยค่ะ เจ้าเป็ดน้อยเดินทางไปบนพื้นที่ระบายสีคือพื้นที่สีฟ้านี้นะคะ เดินไปให้ถึงบ้านเท่านั้น นักเรียนคิดอลองดูนะคะว่ามันมีกี่ช่องที่เจ้าเป็ดจะต้องเดินผ่าน หนึ่ง สอง สาม และสี่นะคะ มีทั้งหมดสี่ช่องที่เจ้าเป็ดจะต้องเดินผ่านเพื่อให้ถึงบ้านนะคะ ดังนั้นเราจะใช้บัตรคำสั่งอะไรเพื่อให้เจ้าเป็ดมาที่ช่องนี้ให้ได้ ก็คือบัตรคำสั่งเดินลงนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียนตอบได้ด้วยนะคะ จากนั้นค่ะ เจ้าเป็ดเดินอีกหนึ่งช่องก็ต้องใช้บัตรคำสั่งเดินลงนะคะ เจ้าเป็ดมาอยู่ช่องนี้แล้ว ต่อไปเจ้าเป็ดต้องเดินอีกหนึ่ง สองช่อง เจ้าเป็ดจะต้องเดินมาช่องนี้ก่อน ต้องใช้บัตรคำสั่งเดินขวานั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน ตอบไปกับคุณครูนะคะ เจ้าเป็ดจะเดินถึงบ้านให้ได้ก็ต้องบัตรคำสั่งเดินขวาอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมคะ เจ้าเป็ดเดินถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะ เรามาวางแผนเขียนโปรแกรมพาเป็ดน้อยกลับบ้านกันดีกว่านะคะ พื้นที่เขียนโปรแกรมของเราอย่างที่ครูบอกว่ามันจะต้องเขียนตามลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหมคะ แต่บัตรคำสั่งที่เราวางแผนกันแล้วมีทั้งหมด สี่ บัตรคำสั่งที่เราจะต้องเอามาวาง ส่วน ห้า กับ หก เราก็ไม่ต้องวางนะคะ ดูนะคะ บัตรแรกเจ้าเป็ดอยู่ตรงนี้อ่าบัตรคำสั่งแรก เดินลงเราเอามาใส่ช่องที่หนึ่งนะคะ บัตรคำสั่งที่สองเอาอะไรมาใส่ดี นี่ไงคะ บัตรคำสั่งเดินลงค่ะ มาใส่ช่องที่สองต่อไปบัตรคำสั่งที่สามนี่นะคะ เดินขวาค่ะ เราก็เอาเดินขวามาใส่ที่ช่องที่สามนะคะ ต่อไปช่องที่สี่สุดท้ายแล้ว เอาบัตรคำสั่งเดินขวามาใส่ช่องที่สี่นั่นเอง เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว วางให้ถูกต้องนะคะ อ่าต่อไปเราลงมือทำค่ะ ลงมือทำงานใบงานที่สี่นะคะ โดยนักเรียนดูคลิปของคุณครูเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนคลิกที่ลิงก์นะคะ ซึ่งอยู่ในไลน์กลุ่มของประจำชั้นนะคะ ในข้อที่สองนี้นะคะ คลิกที่ลิงก์แล้วเราก็จะเข้าไปที่ Live Worksheet ของเรานะคะอ่าคุณครูขออธิบายการทำงานใบงานที่สี่ใน Live Worksheet ให้นักเรียนดูก่อนนะคะอ่าอันนี้ครูเปิดไว้แล้วนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนคลิกที่ลิงก์เข้ามาไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์นะคะ เข้ามาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นใบงานที่สี่ เจ้าเป็ดน้อย เดินทางบนถนนที่ระบายสีไว้เพื่อไปให้ถึงบ้านนี่นะคะ เราวางแผนไว้แล้วว่าเราต้องใช้กี่บัตรคำสั่ง ทีนี้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้ว ให้พิมพ์ชื่อนามสกุลตัวเองลงไปตรงนี้ก่อนนะคะ สมมุติอ่าสมมุติคุณครูพิมพ์ชื่อเด็กหญิงขนิษฐา พรมป้อ สมมุติว่าอยู่หนึ่งทับสองบ้างนะคะ เลขที่สี่สิบเอ็ดอย่างนี้นะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนักเรียนดูพื้นที่การเขียนโปรแกรมที่เราวางไว้ ทีนี้บัตรคำสั่งที่เราใช้มันจะมีแค่เดินลงกับเดินขวาใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตนะ เดินลงคุณครูก็มีตัวเลขกำกับไว้เลขหนึ่งกับเลขสอง เดินขวาคุณครูก็มีตัวเลขกำกับไว้เลขหนึ่งกับเลขสองเพื่ออะไร เพื่อป้องกัน Live Worksheet ทำงานผิดพลาด บางคนบอกว่า เอ๊ะทำงานทำถูกแล้วแต่ทำไมไม่ได้เต็มสิบ เพราะว่าวางผิดตำแหน่งนั่นเองนะคะ ดูนะคะ มันมีเลขหนึ่งกับเลขสอง เราจะต้องเอาเลขหนึ่งมาก่อนทุกครั้งนะคะ อ่าดู เราจะให้เจ้าเป็ดน้อยเดินลง เดินลง แล้วก็เอาบัตรเดินลงมาวางตามที่เราวางแผนไว้เมื่อกี้นะคะ เดินลงมาวางลำดับที่หนึ่ง เดินลงมาวางลำดับที่สอง จากนั้นเดินขวาอีกสองช่องนะคะ เราก็เอาบัตรเดินขวาที่มีหมายเลขหนึ่งกำกับมาก่อน แล้วก็บัตรเดินขวานะคะ มาไว้แบบนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ และสิ่งสำคัญคือเมื่อทำเสร็จแล้วนักเรียนจะต้องกดปุ่ม Finish สีฟ้านี้ด้วยนะคะ ถ้าไม่กดปุ่มนักเรียนจะไม่เห็นคะแนน เมื่อกด Finish เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาพิมพ์ชื่อของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ สมมุติว่าคุณครูหญิงพิมพ์ชื่อเด็กหญิงขนิษฐาปหนึ่งทับสองเลขที่สี่สิบเอ็ดลงไปแบบนี้เรียบร้อย กดปุ่มเซ็นนะคะ อ่ากดปุ่มเซ็นเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มโอเคอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะเห็นว่าเราได้กี่คะแนนแล้วนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะจะไปปรากฏให้คุณครูเห็นใน mailbox ของคุณครูนะคะ นักเรียนไม่ต้องแคปหน้าจอส่งมาอีกครั้งเลยนะคะ ตรงนี้คุณครูจะเช็คคะแนนให้นักเรียนนะคะ นักเรียนพิมพ์ชื่อนามสกุลให้ถูกต้อง เลขที่ชั้นให้เรียบร้อย ตรวจสอบให้ดีนะคะ อ้าว ครั้งนี้หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจเรื่องของการเขียนโปรแกรมบัตรคำสั่งแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เจ้าแซนด์วิชกันค่ะ แต่นักเรียนจะต้องเข้าใจก่อนเนาะ อ่า ครั้งนี้ หวังว่านักเรียนจะสนุกกับการทำกิจกรรมนะคะ คุณครูหญิงก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ